สบายดีทุกคนสบายดีกันยามเช้าๆเนาะทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับน้องลีที่ซองลี่สาวลาวล้องชานเนาะทุกคน มื้อนี้น้องลีสิพาทุกคนมาเบิ่งสูตรพ่อคดเฮ็ดลาบหนูเนาะทุกคน ซึ่งเมื่อคืนนี้พ่อคดเพิ่นหากะไปการเอาหนูมาหนูหวายได้หลายหลายแล้วมื้อนี้ลาบมื้อนี้เพิ่นสิมาเฮ็ดลาบหนู เดี๋ยวไปเบิ่งลาบหนูสูตรพ่อคดกันเลยเนาะทุกคน นี่เนาะทุกคนเฮาสิมาเฮ็ดอันเดอนี้นะเพาะ
ลาบหนูหวาย
<laughs>
ลาบหนูหวาย ปิ้งสำลาก่อนจะค่อยเฮ็ดลาบ
อ่ะเป็นเป็นเดอคือบออันนั้นเลย คือบอลาบเลยเป็นเดอคือบอปิ้งก่อน
มันต้องกินสุกบ่แม่นแนวกินดิบ
เออ นี่เนาะเฮาซีลก
ปิ้งให้มันสุกก่อนจึงลาบหนูหวาย
ลกนั่งออกวันนี้หรือว่าลอกเอา
ลอกหนังออกแล้วก็ไว้ต้มใส่ลาบครับ
และอันนี้ก็แม่นเฮาซีเอามาเฮ็ดแกงวันนี้นะพ่อ
แกงแล้วก็ต้มหนังใส่ลาบ
อันนี้ส่วนหัวส่วนหางละมันเฮาสิเอามาต้มแกงเนาะแล้วอันนี้เฮาสิเอามาต้มแล้วก็ซอยซอยใส่ลาบ
ตัวนี้ย่าง
แล้วก็ตัวนี้
ตัวน้อยสุดอันนี้นะ
<laughs> ตัวนี้ตัวน้อย
ตัวใหญ่มัน ตัวละโล
<laughs>
พันแนวใหญ่เด้อ
ตัวน้อยค่ะสิเอาไว้ย่าง
ทางนี้ดิ
นี่ตัวนี้ก็เป็นน้ำที่เฮาเอ็ดแกง น้ำซุปลาบ น้ำมันเฮาก็จะเอาเป็นน้ำซุปลาบแล้วก็ตัวนี้คันมันสุกแล้วเฮาก็สิไปซอยใส่ลาบเลยเนาะ
ไปเสียแค่มันสิออกก่อน ออก แต่ว่าส่งตานี่ไอ้จะงามเอาตา
นี่เนาะทุกคนตัวนี้เฮาก็สิซ้อมเอากระดูกมันออก เอากระดูกมันไปต้ม เอากระดูกใหญ่มัน ออกไปต้ม
มันเกิดอุ่นเป่าเลย ตาลองชอบให้น้องไว้น้องบ่มีเกิดเลยเด็กเกิดเพี้ยนมันก็บ่มี หัวอยู่ที่เดียวเลย สิคือเกิดไปอีกแล้ว
เด็กเฮียเฮียมันจะบอก
เป็นสีเขียวอ่ะ
หลังจากที่ซ้อมแล้วแล้วก็จะเอาไปฟักเฮ็ด
ตามไป
ลาบเลย
นี่คือกองโต๊ะอันเด็กกินอยู่กับโต๊ะคือคนดี
นี่เนาะทุกคนตัวอันนี้หนังที่เราเอาไปต้มแล้วเราก็เอามาซอยแล้วเนาะนี่
มันคือเป็นใบไหน เป็นใบจีกออกมาเพื่อ เป็นรวบรวมกันบ่แม่นค่อย
ซอยใส่ลาบ
ข้อมูลมันเขาเก็บกำยาก
เป็นรสชาติ อืม
ตับมันวะอันนี้
เข้มเหรอ
<coughs> นี่เนาะทุกคน บัดนี้เราก็สิมาเตรียมลาบละนี่ ปรุงรสตามที่มักเลยเนาะ
โอ้ยบีบในเออ
อีเปา
อืม
อีเปา
ดื้อ เริ่มดื้อแล้วได้หมอน้อยเนาะ
อีเปา เห็นบุตรหน้างออยู่
บ่มีปาก
ซบงออยู่วะ
เกิดมาเหยียบขึ้นมา
ไปเนี่ย
ลาบหนูพุก
นี่ซอ อะไรไป อะไรจะไปโรงเรียน
อันนี้ก็ผักที่เราเตรียมไว้นี่ ตัวนี้ก็แม่นแกง ที่เราแกงไว้แล้วล่ะนี่
โอ้ยนั่งนั่นนั่นโอ้ยเจ้าเนาะ
ใส่ปลาแดก
ลุกขึ้นมา
เอ้ย
ตัวนี้เป็นเห็ดเป็นน้ำซุปลาบเลย
เอาไม่ตำ
นี่
มันจะเอาพวก
เปล่ามาพี่ไม่เปล่า มาพี่
หน้าโคกนะ
โอ้สงสัยว่าเป็นกินแล้วลง กินหลายเทื่อละสังเกตละ เบิ้ง
โอ้แซ่บแซ่บ
สิมึงดูรส
ซอยเพชรลง
อืม
ซอยหรือวะ
แต้วแนวอะไร
ปรุงเอารสตัวนั้นนะ
ฝีมือเจ้าเนี่ยโอ้
โอ้เป็นน้ำซุปต้มเพียพอแล้ว
อันนี้ซอยหอมใส่ดีว่ะ
อืม สบายดีทุกคน วันนี้มาอยู่กับซองน้องลี่เด้อมื้อนี้นะ
ช่องไหนช่องสามช่องเจ็ด
พี่น้องคำสร้อยเนาะนะ
บ้านลูกผู้ไปนั่งเทิงเบิ่ง
อันนี้ก็เป็นหัวข่า
ว่านั่ง
ใส่ใบมะนาวแน่
แบบหน้าหน่อย
ใบมะนาวน้อย
ไปว่าไปอยู่เหียง เนาะ ไปว่าไปเหียง
ใส่เห็ดโดยพอใบมะนาว
เพิ่มรสชาติ อีกตามผู้มักนะ
สูตรไผสูตรมัน
บ่มีน้ำมัน
ซื้อมันเลยวะเนาะลืม
สิบพัน
พันในเพชรบูกระตักห้า
สิบเจ็ดพันเป็นอย่างนั้นก็ซื้อ
แกงส้มมาแล้ว
ที่ใส่ตัวนั้นเอามา
หึ
แล้วแล้ว
น้ำตัดหน่อยหนึ่งเพื่อบ่ให้มันพงเห็นพงร้ายกับบ่แซ่บ ข้าวคั่วมั้ง
นี่
เนี่ยอีแม่ห้องไปเลยหันยังอยู่บนนอน
ใส่ข้าวคั่วละ
เนี่ยมานอนดึก นอนได้ตื่นแล้วอีแม่โทรไปหัน
อันนี้อิงตามคนมักเนาะถ้าคนบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้
โทรนอนจะหันหนึ่งโมงจะไปหลับหนึ่งโมงหนึ่งโมงกว่าเออ
นะ
นี่แล้วก็พักลงเลย
ป้าไป อุดอุดนี่เลย
นี่กันแล้วแล้วเนาะ
บ้านไปทาง
ลาบหนูพอคด
แล้วผักเออบุแรกเออจบเออ บอกเฮ็ดบึกนะ
ตับเสร็จ
เสร็จเรียบร้อย รสสีเมืองไม่รส
นี่เป็นสีมใช่ค่ะ ผักกระเดาเอาไปแล้วมั้ง เอามาเลยดิ
อืมเอามาเลย
อืม แซ่บ ลาบหนูไหว
อืมชอบชื่อ อืมจะโตอันนี้สองโตนึงเลยนี่
เอาลูก นี่นี่บ่เอาบ้างมา
ไม่ว่าพอสองตัว
เออ
ป้าเดี๋ยวบักกะไลเนาะ นี่จ้ะ
ตัวใหญ่ตัวละโล
<laughs> ตัวละโล นี่เนาะทุกคนนะนี่ก็เป็นลาบซีน อันนี้ก็ลาบหนูเนาะแล้วแล้วอันนี้ก็เมนูของเฮามื้อเช้านี้ มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ